มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมชี้เป้ารถสวยราคาถูกนะครับรถซิ่ง เก้าสิบ กันอีกแล้วนะครับ isuzu TFR สี่ประตูนะครับตัวรถสวยๆเลยนะครับตัวรถเป็นสีขาวสีเงาเงาฉ่ำๆสวยๆกันเลยนะครับ กระบะสีชมพูนะครับสภาพสวยมากภายในสะอาดนะครับเบาะคู่หน้าเบาะคู่หลังเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับคอนโซลสวยๆกันเลยนะครับ รถพร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สภาพเครื่องยนต์แห้งๆเลยนะครับเครื่องน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับวิ่งทางไกลได้สบายนะครับ แอร์เย็นฝาฝากระโปรงหน้าคาร์บอนนะครับสวยๆกันเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมจะหารถสวยๆราคาถูกรถซิ่ง เก้าสิบ มาให้เลือกซื้อเลือกชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ